กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับนะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมหน่อยเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่ในซีรีส์ใหม่ได้ครับ เป็นซีรีส์เกี่ยวกับการอ่า recommend stand หรือว่าแนะนำ stand โหดใน map อ่ะ Universal Time อันนี้นะครับนะ ก็นี่จะเป็นซีรีส์ ที่ผมว่าผมจะตั้งใจทำมากอ่ะ น่าจะมีเกิน สิบ อี พี ไม่ก็เกินไป ยี่สิบ สามสิบ เลยถ้ามี stand ดีๆมันจะมาคอมเมนต์ หรือไม่ก็อาจจะเป็นซีรีส์ที่จะ รีวิว stand ทุกตัวเลย นะแต่วันนี้เราจะมา recommend ก่อนดีกว่ามาซึ่งตัวที่เราจะมา recommend ในวันนี้ก็คือจะเป็นตัว อ่าตัวพระเอกเลยเป็นตัวพระเอกนั่นก็คืออ่า Star Platinum เองนะแต่เป็นจะจะเป็นอ่า Jotaro Star Platinum นะก็ ขอว่าความยากในการทำของมันเนี่ยมันทำยากไหมผมว่ามันเป็นอ่ากลางๆแล้วก็ไม่ยากเกินไปนะครับนะก็วิธีการทำอ่า Jotaro Star Platinum มันก็ต้องมี Star Platinum ก่อนนะแล้วก็ใช้เหมือนจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Cosmic Orb นะครับก็จะได้เป็น Star Platinum ตัวนี้ออกมานั่นเองนะ ก็ส่วนทางด้าน skill นั้นก็จะมีอ่า E หน่อยนะ E จะเป็นการอ่าต่อยรัวเป็นอย่างนี้ ต่อยรัวอ่ะมันก็มันก็ต่อยนานมากนะเพราะว่ามันต่อยนานอยู่อ่ะโอ้อันด้วยหนึ่งรอ skill มันคุยเสร็จผมต่อยต่อยให้ดูดิ โอเคต่อไปจะเป็น skill R นะ skill R จะเป็นอ่าต่อยหนักนั่นเองนะเดี๋ยวผมไปหา dummy ต่อยให้ดูก่อน R จะเป็นการต่อยหนักอย่างนี้ นี่ damage ก็พอตัวอยู่ นะนะส่วนท่า T จะเป็นการชาร์จต่อย damage สองร้อยห้าสิบ ใช่ปะ บางทีมันก็เข้าสองร้อยห้าสิบบางทีมันก็เข้าสองร้อยที่ผมไปลองมานะ ก็มันแล้วแต่รอบนะ หมัดธรรมดาร้อยสิบเจ็ดโอเค ต่อไปจะเป็นท่า Y ท่า Y จะเป็นอ่าเป็นการฮิว นี่จะเป็นอย่างนี้เลย ฮิวได้ดีมากผมว่าตัวเนี้ยเป็นการเป็นตัวที่ฮิวได้ โอเคมากเลยผมว่าถ้าสมมุติเรากด B B ก่อนกด B ก่อนแล้วก็กด Y มันจะเป็นการฮิวตัวเองมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะหมุนรอบตัวเองอะ <laughs> มันจะหมุนรอบตัวเองแล้วก็เป็นการฮิว มันมันจะฮิวต่อวะเนี่ย เฮ้ย ฮิวนานมาก ถ้าเราฮิวตัวเองมันจะฮิวนานมากเลยเพราะว่าก็ต่อไปจะเป็น F เป็น skill ที่ Star Platinum ต้องมีนั่นก็คือ Time Stop นั่นเองนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นอยู่เวลานั่นเองครับ ก็ Star Platinum ทุกตัวต้องมีอยู่แล้ว นะฮะ <laughs> Stand พระเอกเนาะมีอยู่เวลาได้ไงอะ โอเค H H จะเป็นการอ่าต่อยพื้น เหมือนเป็นการต่อยพื้นแล้วก็สร้างความเสียหายกับตัวที่อยู่ใกล้มากที่สุด จะเป็นอย่างนี้ไหมถ้าผมต่อยพื้นอย่างนี้ ใช่ มันจะโดนตัวที่อยู่ใกล้ที่สุด ถ้าชื่อว่า slam นั่นเองนะฮะ ก็ต่อมาจะเป็นตัว V V จะเป็น teleport นั่นเอง ก็สมมติเราเอาเมาส์ไปอ่าวางไว้ตรงนี้ V อ่าเห็นไหม warp ได้ แล้วตามไม่ได้ warp ได้สุดยอดมาก ส่วนตัว C ก็เป็น อ่ากลิ้ง Z ก็กระโดด เออลืมตัว G ตัว G จะเป็น pose นะครับนะ ก็ประมาณนี้เลย ก็มาถึงขั้นตอนสรุปนะครับนะ ก็ Stand ตัวนี้ผมจัดให้อยู่ในอ่า อันนั้นที่เอาบวกก็โอเคนะแบบว่ามันเอาไว้บวกโอเคเลยหยุดเวลาแล้วก็ ไม่ต่อยอย่างนี้ฮิวก็โอเค มีท่า warp มีท่าหนีเพียบเลยเนี่ย กด V หนีได้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่รี cooldown เร็วมากเลยเห็นไหม กดได้เร็วมากละ มันรี cooldown ได้โอเคมาก แล้วก็ รูปลักษณ์ Stand โดยรวมมันก็เหมือน Star Platinum ที่เหมือนเอา ร่วมกับโจโร่เนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นใส่หมวก Star Platinum แล้วก็ใส่หมวกของโจโร่แล้วก็ มันตัวอย่างนี้ นั่นนะ ก็สำหรับการรีวิว Stand recommend Stand ในคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ครับนะ ถ้าชอบเลยกด like subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับนะ ก็ช่วงนี้คลิปจะมาถี่ๆนะนะ ก็จะกลับมาทำคลิปแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า